สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Optoma นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Optoma FX ห้าห้าหนึ่ง อาร์ นะครับ <coughs> ความสว่างขออภัยนะครับ ความสว่างของเจ้า Optoma ตัวนี้นะครับ สามพัน ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้แหละครับผมจะมาทำการทดสอบกับจอ หนึ่งร้อย นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับ เจ้า Optoma FX ห้าห้าหนึ่ง อาร์ ตัวนี้นะครับ สามพัน ลูเมนครับคุณผู้ชมครับไปดูกันเลยครับ เอาละครับ สามพัน ลูเมนมาแล้วครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สามพัน ลูเมนนั้นจะเป็นอย่างไรกันนะครับคุณผู้ชมครับมาดูกันเลยครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ สามพัน ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันเลยครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ สามพัน ลูเมนครับ Optoma นะครับ สามพัน ลูเมนครับตัวนี้สำหรับ Optoma นะครับ มาดูกันเลยครับ ความแจ่มความสว่างนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดแค่ไหนครับ Optoma สามพัน ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับตัวนี้ นี่ครับ
You're the only one I trust for this.
The world's moved on, Commander Bond.
มาดูกันเลยครับ
You a double O?
เจ้า Optoma นะครับคุณผู้ชมครับ
Two years. So stay in your lane. You get in my way, I will put a bullet in your knee.
เดี๋ยวลองลองไปดูเรื่องอื่นๆกันบ้างนะครับไปดูในส่วนอื่นๆกันนะครับมาดูมาดูฟังฟังเพลงกันนะครับเป็นคลิปจาก YouTube นี่เองนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดครับสำหรับ Optoma ตอนนี้ครับ สุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับ
คงมีพันล้านคน เดินวนสักกันไป แต่ยังไม่เคยเจอใครดีเหมือน
สุดยอดครับ Optoma ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel ครับขายในราคา หกพันห้าร้อย บาทครับคุณผู้ชมครับ ถ้าสนใจก็ รีบโทรหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรนี้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ